วิมุตติ แปลว่าความหลุดพ้นมี ห้า ระดับ โดยแต่ละระดับคือการปลดปล่อยจิตออกจากพันธนาการที่แตกต่างกัน คือ หนึ่ง. ตทังควิมุตติ คือหลุดพ้นโดยธรรมที่ตรงข้าม เช่น เมื่อกำลังโลภอยากได้ ก็ใช้สติไตร่ตรองเพื่อให้ไม่อยากได้แล้ว เมื่อรู้สึกโกรธ ก็เลือกที่จะคิดเมตตา หรือหันไปทำอย่างอื่นให้ผ่อนคลาย เป็นการเอาธรรมอื่นมาสู้กับกิเลสแบบตัวต่อตัว จิตดับกิเลสได้จากการเห็นความจริงชั่วขณะหนึ่ง แต่ไม่ได้ถูกทำลายถาวร เมื่อเลิกทำธรรมนั้นๆ กิเลสก็กลับมาได้ สอง. วิกขัมภนวิมุตติ คือหลุดพ้นโดยการกดข่ม เช่น การใช้สมาธิหรือฌานที่ได้จากการปฏิบัติสมถกรรมฐานมาข่มกิเลสหรือนิวรณ์เอาไว้ ไม่ให้ผุดขึ้นมาได้ เหมือนเอาหินทับหญ้า แต่เมื่อออกจากสมาธิเลิกเข้าฌาน กิเลสก็กลับมาได้ เหมือนยกก้อนหินออก หญ้าก็งอกต่อได้ สาม. สมุจเฉทวิมุตติ คือหลุดพ้นโดยการตัดขาด เป็นระดับจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เพราะได้ตัดกิเลสขาดออกจากจิต เหมือนการตัดรากถอนโคนไม่ให้หญ้าขึ้นอีก จากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจนเกิดปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ เกิดมรรคเห็นตามความจริง จนไม่ยึดติด และทยอยละสังโยชน์อย่างถาวรได้ทีละตัว สี่. ปฏิปัสสัท